สวัสดีครับ ผมเซลพีนะครับ จากบริษัทมิตซูบิชิรุ่งเจริญสาขาพระราม2วันนี้พีชจะพามาชมเจ้า Xpander Cross HEV นะครับ คันนี้ติดตั้งเป็นชุดแต่ง Brooks รอบคันนะครับ เดี๋ยวพีชพาชมครับว่าคันนี้จะหล่อขนาดไหน คันนี้นะครับจะเป็นรถ Xpander Cross สีเทาดำนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับว่าพีชติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ตัวอักษรนะครับ Xpander Cross นะครับ คันนี้ลูกค้า request เป็นสีดำนะครับ เพื่อให้รถดูดุดูเข้มยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สเกิร์ตหน้านะครับ อันนี้จะเป็นงานของ Brooks นะครับ จะมีตัวอักษร X Cross นะครับ ลูกค้าก็ request เหมือนกันตัวอักษร X อยากได้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีลายเส้นตัดสีน้ำเงินด้วยนะครับ มาชมกันที่ด้านข้างครับผม ด้านข้างจะมีสติกเกอร์ Kevlar นะครับ เพื่อให้รถดูเท่ยิ่งขึ้นนะครับ คิ้วกันสาดเราติดตั้งให้ทั้ง 4 บานนะครับ แล้วก็ฟิล์มคันนี้เป็นฟิล์ม 3M เซรามิกนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้อยากได้เป็น 40 60 หรือ 80 สามารถบอกเราได้นะครับ เบ้ามือจับลูกค้า request อยากได้เป็นลาย Kevlar เราก็จัดให้นะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับ จะมีลายเส้นสีน้ำเงินนะครับ เพื่อให้รถดูเด่นยิ่งขึ้น มาชมกันที่ด้านท้ายครับผม ส่วนด้านท้ายนะครับ เราก็จะติดตั้งเป็นสเกิร์ตนะครับของ Brooks เหมือนกันนะครับ มีลายเส้นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัวอักษร X Cross นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ยังไม่พอนะครับ เรายังติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยให้ 2 จุดนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้รับชมรถ Xpander Cross แต่งหล่อๆเท่ๆกันไปแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนอยากให้แต่งแบบไหน โทรเข้ามาหาพีทได้ที่เบอร์ 0972702910 นะครับ หรือว่าทักเข้ามาที่เพจของเราได้นะครับ วันนี้พีทต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ